เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุย ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสภาพดีนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา รายการที่หนึ่งค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สอง เป็นพระมเหสวนเนื้อชินนะคะ รายการที่สองนี้นะ เป็นพระมเหสวนเนื้อชินค่ะ สวยๆแบบนี้เลย เนื้อชินแห้งๆ เนื้อชินเก่าๆค่ะ ด้านหลังเป็นหน้าปกนะคะ แบบนี้ ด้านหน้าเป็นรูปพระมเหสวนนะคะ รายการที่สอง สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่สาม เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบลงรักปิดทองเก่านะคะ เนี่ยนะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบนะคะ เนื้อผงแห้งๆเก่าๆลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลย สวยเดิมค่ะ สวยเดิมสภาพดี รายการที่สาม สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สาม รายการต่อไปค่ะ รายการที่สี่นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย รายการนี้ค่ะ รายการที่สี่ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สี่รูปหล่อหลวงพ่อเดิม รายการต่อไปนะคะ รายการที่ห้า เป็นพระลีลาเนื้อชินค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นพระลีลาเนื้อชินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ สวยๆเดิมๆเก่าๆนะคะ รายการนี้ รายการที่ห้าค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ห้า รายการต่อไปนะคะ รายการที่หก เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ สวยๆเก่าๆสภาพดีด้านหลังมีตัวฉอชิงค่ะ เนี่ยนะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ ด้านหลังมีตัวฉอชิงมาแบบนี้เลย องค์พระเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ เก่าๆสวยๆ สภาพดีอยู่นะคะ รายการนี้รายการที่หก สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนื้อผงแห้งๆเก่าๆแตกรายงาทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยนะคะ แตกรายงาสวยๆทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่เจ็ด สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่แปดนะคะ เป็นพระกิ่งอุปคุตนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนัก เนี่ยนะ องค์นี้นะคะ เป็นพระกิ่งอุปคุตนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนัก ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เก่าๆสวยๆนะคะ รายการนี้รายการที่แปด สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่เก้า องค์นี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นงาหรือเปล่านะ แกะสิงมาแบบนี้เลยนะคะ แกะสิงสวยๆมาแบบนี้เลยค่ะ ใต้ฐานนะคะ รายการนี้รายการที่เก้า สามร้อยบาท งาแกะสิงนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่เก้า รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบนะคะ เป็นพระนางพญาเนื้อดินแห้งๆเก่าๆค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นพระนางพญาเนื้อดินนะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สวยๆค่ะ เนื้อแห้งๆ รายการนี้รายการที่สิบ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบ รายการต่อไปค่ะพี่ขารายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการหนึ่งหนึ่งนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ เนื้อโลหะสีเงินเก่าๆ สภาพใช้ค่ะเหรียญนี้ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นเหรียญเนื้อโลหะสีเงินเก่าๆแบบนี้เลย สภาพใช้ตัวเหรียญเป็นปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ เนี่ยนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ ห้า สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบสอง เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมปีแปดสอง เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆมาพร้อมเลี่ยมรัดกรอบเงินแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมรัดกรอบเงินแบบนี้เลย สวยๆค่ะ สภาพดี เนี่ยนะ สวยๆ สภาพดีมาพร้อมเลี่ยมรัดกรอบเงินนะคะ รายการนี้ รายการที่สิบสอง สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสองค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบสาม เป็นพระเนื้อชินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ พระเนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย สวยเดิมสภาพดีนะคะ รายการนี้รายการที่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบสี่ ไปต่อกันที่รายการสิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหล่อเก่าๆ เหรียญหล่อโบราณแบบนี้ค่ะ ไม่ทราบกุนะคะ เหรียญหล่อเก่าๆ เหรียญหล่อโบราณแบบนี้เลย ไม่ทราบกุ สภาพผ่านการใช้งานมานะคะ สภาพผ่านการใช้งานมาแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ รายการนี้รายการที่สิบสี่ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบห้าเป็นครุฑนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เนี่ยนะ มียันด้านหน้า มีโค้ดยันด้านหน้านะคะ องค์นี้ ครุฑนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เนื้อโลหะสีเงินเก่าๆสวยๆค่ะ เนี่ยนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อโลหะสีเงินนะ เนี่ยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่สิบห้าค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบห้า รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรค่ะ ปีสองสี่หกศูนย์ เนื้อทองแดงรมดำ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่หกศูนย์ เนื้อทองแดงรมดำ มาพร้อมเลี่ยมรัดกรอบทองแดงเก่าๆ โบราณแบบนี้เลย นะคะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้ รายการที่สิบหกค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบเจ็ด เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินสภาพใช้ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ องค์นี้ เก่าๆแบบนี้เลยสภาพใช้รายการที่สิบเจ็ด สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบแปด เป็นพระปิดตาเนื้อผงลงรักเก่าๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อผงลงรักเก่าๆแบบนี้เลย แห้งๆนะคะ สภาพดีสภาพสวย ใต้ฐานนะคะ จะเป็นแบบนี้ รายการนี้นะคะ รายการที่สิบแปดค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบเก้า เป็นพระไพลีพิมพ์เล็กนะคะ เนี่ยนะ พระไพลีพิมพ์เล็กค่ะ สวยๆแบบนี้เลย สภาพใช้ เนี่ยนะคะ สวยๆ สภาพใช้นะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบเก้านะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบค่ะ เป็นพระนางพญาเนื้อดินค่ะ พิมพ์อกนูนเล็กเก่าๆ สภาพใช้แบบนี้เลย นะคะ พระนางพญาเนื้อดินพิมพ์อกนูนเล็กนะคะ เก่าๆ สภาพผ่านการใช้งานมาแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้ รายการที่ยี่สิบนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สองหนึ่งเป็นพระปิดตาค่ะ พระปิดตาเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อสำริดนะคะ เนื้อสำริด เนื้อสำริดเงินค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นพระท่ากระดานเนื้อชินสนิมแดง มีร่องรอยของการปิดทองสวยๆแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง พระท่ากระดานเนื้อชินสนิมแดงนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสอง รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นงาแกะสิงค่ะ เก่าๆแห้งๆ สภาพดีแบบนี้เลย เนี่ยนะ งาแกะสิงนะคะ สภาพดีเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ พี่ขารายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวด พิมพ์ผ่าปากเนื้อทองแดงรมดำ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ พิมพ์ผ่าปาก เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิม สวยเดิมนะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสี่ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบห้า เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปีแปดสอง เนื้อทองแดงรมดำค่ะ องค์นี้นะคะ จะไม่มีห่วง เนี่ยนะ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ ตัวเหรียญเป็นปีแปดสอง เนื้อทองแดงรมดำไม่มีห่วงค่ะ เส้นใต้ฐานสวยชัดเจน เม็ดตาชัดเจนแบบนี้เลย ตัวเหรียญนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ไม่มีห่วง รายการนี้รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบห้า รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นพระหูยานเนื้อชินนะคะ องค์นี้พระหูยานเนื้อชินปิดทองเก่ามาแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง พระหูยานเนื้อชินปิดทองเก่านะคะ รายการที่ยี่สิบหกค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบหก รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญนาคปกเนื้อชินสนิมแดงค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เหรียญนาคปกเนื้อชินสนิมแดงเก่าๆแห้งๆแบบนี้ค่ะ องค์นี้นะคะจะเห็นคราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยทั่วทั้งองค์นะคะ เนี่ยนะ เห็นคราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยทั่วทั้งองค์ รายการนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการต่อไปค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้ว รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อสีเงิน เนี่ยนะคะ เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ เป็นเหรียญเนื้อสีเงินสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดี สภาพสวย รายการนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบแปด สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบแปด จบแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้นะ